สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เจ๊ฟ้าย่างมาเลาะเบิงนะคะหน่อไม้แบบว่าเคยมาหาแล้วรอบก่อน มาอีกกับพ้ออีกเลยค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้ามาหาหน่อไม้จ้า โอ้ กล้องนี่คืออ้วนแท้ คนอ้วนเนาะ เฮ็ดจังใดก็อ้วนจ้ะพี่น้องจ้า นี่ไงคะ ได้แหนงหน่อไม้ค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเด้อจะให้เบิ่งกล้องหลังนะคะ พี่น้อง ไปนำกันกับเจ๊ฟ้าจ้า นี่ค่ะ เจ๊ฟ้ากะมาได้อีกนะคะ แหนงนี่นะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย หักจ้อย หักจ้อยพี่น้อง โอ้ย มันมือเดียวนะคะ พี่น้องจ๊ะ พายกระเป๋าพร้อมเจ๊ฟ้าก็ได้ โอ้ย หาดู หาดูหน่อไม้ค่ะ มันจะเป็นแหนงด้วยค่ะเด้อ ช่วงนี้จะเป็นแหนงนอน หน่อไม้จะเป็นแหนงนะคะ พี่น้องจ๊ะ โอ้ย หายากแท้ๆ โอ้ย ชีวิตแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ายเลย บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว เจ๊ฟ้าบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ เจ๊ฟ้าเห็นอีกแล้วแหนงหนึ่งค่ะ หน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวกันเด้อค่ะเด้อ หัก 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 มันนะคะ มันอยู่ข้างในเพิ่นค่ะ โอ้ย เจ๊ฟ้ากะ นี่ค่ะ หน่อนี่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ คือมันก็จะมีอยู่เนาะค่ะเนาะ มันก็จะมีอยู่ค่ะ หาไปตาม มันก็เป็นแหนงมันนะคะ พี่น้องจ๊ะ นี่แหละค่ะ พอได้ค่ะพี่น้อง พอได้เป็นแหนงเพิ่นค่ะ เป็นแหนงเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๊ะ นี่ค่ะ แหนงแบบนี้ แกงแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ อย่าไปว่ามันหน่อยเด้อค่ะ พี่น้องจ๊ะ แกงนี่แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง แกงนี่แซ่บแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้อีกแล้วค่ะพี่น้องจ๊ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ อยู่ฝั่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง กะพอได้ค่ะ โอ้ย เมื่อยค่ะพี่น้อง นี่ เจ๊ฟ้าหาก็ได้ส่ำนี้ละค่ะพี่น้องจ๊ะ พอได้แกงค่ะ อุ้ย คาย นี่ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะไปซ่อมซะก่อน นี่ ได้แกงด้วยค่ะ ไปแกงใส่ผักหวาน ใส่เห็ดนะคะ พี่น้องจ๊ะ กะพอได้อยู่เด้อค่ะ พี่น้องจ๊ะ นี่ละค่ะ เนาะค่ะ ชีวิตวิถีบ้านๆนะคะ ชีวิตนะคะ อยู่ตามบ้านนอกของเฮานะคะเนาะ กะพอได้แบบนี้ล่ะค่ะ พี่น้องคะ ช่องฟ้าสีสวย มาหาหน่อไม้ค่ะ พี่น้องจ๊ะ หาหน่อไม้ค่ะ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะ ฟ้าสีสวยของเฮาค่ะ พี่น้องจ๊ะ นับชั่วโมงไปเนาะ แต่ว่าแกงจะบ่ได้แกงให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือหน่อไม้ที่เจ๊ฟ้าได้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมค่ะ นี่กอหน่อไม้ของเจ๊ฟ้าค่ะ นี่ค่ะ กอหน่อไม้เจ๊ฟ้านะคะ เห็นบ่คะ นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า